สวัสดีค่ะ เจอกับน้องบุตรคือเก่านะ วันนี้เนาะ บุษบาจะมาพาดูนะคะ นี่คือวิธีการดูแลนะคะ น้องๆ เด็กๆ ลูกๆ ของตัวเองนะคะ อยู่ในบ้าน เพราะว่าการดูแลต้นไม้จะเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้นแรก เศรษฐีในเรือนหรือเปล่า ต้นนี้จะทำให้เรามั่งมีนะ อันนี้ก็ต้นตีอะไรตุ๊กแกหรือเปล่า เขาเรียกว่าต้นไร มีหลายต้น <laughs> จำต้นไม่ได้ แต่เป็นต้นที่ตัวเองชอบนี่ก็ได้จากวันของขวัญทุกอย่างนะคะ นี่ได้จากพี่สาว เห็นไหม ถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะสวย ได้แค่กิ่งเดียวพี่สาวชำให้ กราเดเนียนะคะ ดอกซ้อนดอกพุดบ้านเราใช่ไหม แบบนี้นี่ ออกดอกแบบเยอะมาก รอบที่แล้วออกสวยมากเลยนะคะ วิธีการนะคะ ห้ามชงอะไรที่อยู่ใน พี่น้องดูใน Facebook เนาะ ที่บอกว่าโซดาน้ำยาอะไรเป็นบ้าเหรอ ใครจะน้ำยาล้างจานอะไรแบบนี้ห้ามทำนะคะ อันนี้ยังไม่ครึ่งนะ เพิ่งแบบรดน้ำเมื่อกี้นะคะ คือวิธีการดูแลบุษบาจะรดน้ำทั้งต้นทั้งแบบให้ชุ่มฉ่ำนะ โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ เขาจะชอบน้ำ แล้วก็เวลารดทั้งต้นทั้งใบมันจะเป็นการดูแลนะ เป็นการที่แบบชำระล้างนะ แบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่หมดนะ แต่ว่าอันนี้เอาเข้ามาทีนึงก็จะมาอยู่ในห้องน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดไฟทิ้งไว้สักแป๊บให้เขาเริ่มสะเด็ดแล้วเราก็ออกไปข้างนอก ในประเทศฟินแลนด์นะคะ การดูแลจะแตกต่างจากเมืองไทย เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหม ต้นนี้นี่สวยมากเลยนะ ลืมชื่อแล้ว จะเขาชื่อว่าอะไรในลืมน้องๆ เขาแล้ว แต่ต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน ใบเขาจะสวย นี่ก็ต้องต้น ชื่อเป็นภาษาไทยจำไม่ได้ค่ะ เป็นเปโกเลตีเนาะ เป็นพวกนี้ แล้วก็ผู้ด่างกวักหรือเปล่าอะไร เป็นต้นวาสนาต้นอะไรหรือเปล่านี่ <laughs> จำชื่อ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะรักเรามากเลย เพราะว่าเราดูแลเขา เราก็จะให้ ไม่ได้ให้ปุ๋ย ปุ๋ยนี่จะให้น้อยมากเลยนะคะ วิธีการดูแลนะคะ แล้วรอบต่อไปจะมาเอาคลิปถัดไปให้ดูว่ามีต้นไม้อีกหลากหลายเยอะที่อยู่ในบ้านน้องบุตรนะ เป็นป่าแล้ว โอเคค่ะ